อ่ะถามถึงชีวิตตอนนี้หน่อยค่ะเริ่มปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ครับผม ตอนนี้ก็ปรับตัวได้ดีขึ้นในทุกๆวันครับในเรื่องของการกินเนี่ยก็เริ่มกลับมากินได้เยอะขึ้นแล้วส่วนในเรื่องของการนอนเนี่ยก็มันยังติดการที่ตื่นเช้าอยู่ต่อให้เรานอนดึกแค่ไหนมันก็ยังชินการตื่นเช้าอยู่ครับก็เดี๋ยวค่อยๆปรับตัวน่าจะดีขึ้นเรื่อย
ในสภาพจิตใจครับ
อืม
ตอนนี้เริ่มเป็นไงบ้างครับ แข็งแรงครับ
ๆในในสภาพจิตใจมันมันมีความสุขในทุกๆวันอยู่แล้วอะในวันนี้เราได้รับอิสรภาพออกมาเราจะทำทุกๆวันเนี่ยให้มันมีความสุขให้มากที่สุดอะไรที่มันทำให้เราทุกข์ใจเราเราก็จะพยายามมองข้ามๆมองผ่านมันไป
อืม
ครับ
ยังอยากทำอะไรยังไงอีกไหมคะที่ที่คิดเอาไว้ว่าอยากจะ
ตอนนี้อยากทำหลายอย่างมากเลยมันเป็นเหมือนพายุแห่งความคิดอ่ะมันมันเข้ามาใน
อา
อ่า
หัวผมจนแบบว่ามันมันลืมหิวลืมง่วงอะครับเราอยากจะทำหลายอย่างเราอยากจะไปบวชให้จบอยากจะไปเรียนกฎหมายต่ออยากจะทำธุรกิจเรื่องรถของเราต่อมันเยอะแยะไปหมดเลยก็เลยต้องค่อยๆค่อยๆทำทีละอย่าง
อืม
ตั้งแต่อยากจะ
แล้วตอนนี้
แล้วลำดับความสำคัญยังว่าเราจะทำอะไรก่อนเลยอย่างแรกในสิ่งที่
เออใช่ อะไรก่อนอันดับแรก
อ่าอันดับแรกตอนเนี้ยมันยังมีส่วนของเรื่องเอกสารต่างๆที่ยังต้องเคลียร์ให้จบก่อนแล้วก็
ตั้งใจหลายๆอย่าง
plan ไว้ว่าหลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยครับก็จะบวชก็คือจริงๆบนไว้พรรษาหนึ่งหรืออาจจะประมาณสามเดือนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยวางแผนจริงจังแล้วว่าเราจะไปเรียนต่อแล้วก็ทำธุรกิจทำงานอะไรต่อ
ที่บอกว่าบนนี่คือบนแบบว่าถ้าเกิด
ครับ
คดีจบสิ้น
ให้พ้นเหรอครับ
ครับใช่ใช่ครับแล้วก็บนบวชไว้พรรษาหนึ่งแล้วจริงๆเนี่ยอยากจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยบวชเลยก็จะเป็นการบวชครั้งแรก
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วจะบวช
อืมก็น่าจะเป็นช่วงปีหน้า
ครับ ใช่ครับหลังปีใหม่
อืมแล้วเรื่องแผนชีวิตตัวเองล่ะคะงานเราจะเริ่มต้นยังไงทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องรถอยู่แล้ว
อ่าใช่
เราก็ไม่อยากจะทิ้งจุดนี้ไปแต่ก็ก็ต้องบอกตามตรงว่าทางทางคุณแม่เนี่ยเขาก็เป็นห่วงแล้วเพราะว่าเรามีคดีความเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเรื่องลูกคงลูกค้ามาโอนเงินหาเรา
ครับ
อื
เขาก็กลัวครับก็จริงๆก็อาจจะทำด้วยความรอบคอบมากขึ้นเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยประสบการณ์เรายังน้อยอยู่เราเราต้องยอมรับจุดนี้แต่ว่าวันนี้เราผ่านบทเรียนมาแล้วเราต้องทำอะไรให้มีสติรอบคอบมากขึ้น
ม แสดงว่าคุณแม่ก็มีบาดแผลกับเรื่องนี้ก็เลยทำให้กลายเป็นว่าไม่ไม่อยากให้ทำงานแบบเดิมแล้ว
ก็ก็มีส่วนด้วยครับก็คือว่าเราเราผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาเยอะอะเราเจอทั้งเรื่องราวมากมายโดนหลอกโดนอะไรเขาก็ค่อนข้างที่จะมีกำแพงขึ้นมาป้องกันเพราะฉะนั้นในการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องคิดให้รอบคอบทุกมิติ ครับ
อืมมีโอกาสไหมว่าจะทำอย่างอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าเกิดจะทำอาชีพเดิมก็ต้องเกี่ยวข้องกับการลูกค้าเนาะ
ก็ ใช่ใช่ครับ
การโอนเงินการอะไรพวกนี้
ก็มีมีหลายๆคนเขาก็แนะนำมาอยากให้ทำเกี่ยวกับ อ่า TikTok YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะขอใช้เวลาในการศึกษาก่อนเพราะว่าผมก็ก็ห่างจุดนี้ไปนานครับก็ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราเราดูแล้วมันน่าทำเราก็อาจจะทำคอนเทนต์ที่เรามีมีความรู้ความสามารถความถนัด
อืม
เป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็อาจจะครับก็ต้องลองดูก่อนว่าจะเกี่ยวกับรถหรือของกินอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นความสุขที่เราเราทำแล้วเรามีความสุขอะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือว่าเป็นการซึมซับไปก่อนใช่ไหมครับเหมือนเรียนรู้ไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็เก็บข้อมูลดูว่าอ่าเราเราผมห่างไปนานก็ดูว่าปัจจุบันเนี้ยโลกมันมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้ว
อ่า
พอออกมารู้สึกว่าชีวิตตัวเองมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหนอะครับสำหรับตัวพี่เบนซ์เอง
เป็นยังไงบ้าง
อืม เหมือนแก่ไปเลยอ่ะเออเพราะว่าสู้คดีมานานถึงหกปีอ่ะตั้งแต่วันนั้นเราก็แบบเป็นวัยรุ่นเฮี้ยวเฮี้ยวแว้นแว้นคนหนึ่งที่ไปซิ่งลงซิ่งรถอะไรเงี้ยแล้วพอเราไปอยู่ข้างในอ่ะมันเหมือนเป็นเป็นผ่านการหลักสูตรการใช้ชีวิตอ่ะเราเข้าใจสัจธรรมของความจริงนะคือ
ค่ะ
สาเหตุที่ตื่นคนเพราะอะไรคะมันเป็น
เออเราเราห่างจากจากโลกปัจจุบันเนี่ยไปนานเราไปใช้ชีวิตอยู่ข้างในอ่ะมันเหมือนว่าเราไปอยู่อีกโลกหนึ่งครับว่าคือเนี่ยวันเนี้ยมันเป็นโลกของความเป็นจริงที่เราจะต้องมาพบผู้คนมากมายเนี่ยครับ
ค่ะ
อืมอดีตที่อดีตที่ผ่านมาค่ะมันส่งผลกับปัจจุบันและอนาคตเรายังไงบ้างหน้าที่การงานความน่าเชื่อถือหรือการยอมรับอะไรหลายๆอย่าง
จริงๆผมก็เหมือนจากจะจะ มองแนวความคิดว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันมันสอนให้เราเราโตขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ครับมันทำให้เราเรารู้จักว่าแบบการใช้ชีวิตให้มันมันรอบคอบทุกสิ่งทุกอย่างมันมันทำให้เราเราเราเข้าใจชีวิตจริงๆอ่ะ
ครับ
อืม
ครับ
พี่เบนครับขออนุญาตถามที่บอกว่าจะเคลียร์เรื่องเอกสารก่อนนะครับตอนนี้มันติดอยู่ที่อะไรครับแล้วมันจะจบได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอกสารที่ว่าก็จะเป็นเกี่ยวกับทางของคำพิพากษาของศาลต่างๆนะครับหมายคดีถึงสิ้นสุดเพราะว่าเราต้องใช้ในตัวเนี้ยไปไปยื่นคำร้องในการยื่นเกี่ยวกับสิ่งที่ชดเชยเยียวยาในเรื่องของการที่เราเราติดเกินจากคำพิพากษาก็จะเกี่ยวข้องกับการที่ไปยื่นของทางกระทรวงยุติธรรมกรมคุ้มครองสิทธิ์ต่างๆเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนของที่เอ่อวางประกันโดนโดนลิฟต์โดนยึดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าในส่วนของ อ่าทรัพย์สินที่โดนยึดอายัดชั่วคราวมันจะแบ่งเป็นคดีแพ่งครับซึ่งจะเริ่มต้นหลังจากที่คดีหลักเนี่ยจบแล้วก็ต้องใช้เวลาที่จะไปไปไปสู้ในคดีแพ่งต่อ
แสดงว่าปีนี้อาจจะยังไม่จบใช่ไหมครับแต่ก็ค่อยๆยื่นเอกสารไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ในในส่วนที่จะจะได้รับเงินชดเชยอะค่ะมันจำนวนมันมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับ จริงๆเบื้องต้นที่เขาส่งคนมาประชาสัมพันธ์ครับก็อาจจะได้ค่าชดเชยเยียวยาวันละห้าร้อยแล้วก็ค่าสูญเสียจากการประกอบอาชีพเนี่ยสามร้อยห้าสิบซึ่งมันก็ประมาณวันละแปดร้อยห้าสิบอะรวมแล้วมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากก็เลยคิดว่ามันเทียบไม่ได้กับสิ่งที่เราสูญเสียไปเนาะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าหากเราใช้สิทธิ์ตัวเนี้ยได้รับเงินเยียวยามาก็จะไปร่วมทำบุญบริจาคทั้งหลายทั้งหมดให้หมดเลย
ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าในช่วงเวลาที่เรายากลำบากค่ะมีทนายชื่อดังคนนึงมาเรียกเงินยี่สิบล้านว่าจะช่วยคดีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
หลายคนก็สงสัยละ
ครับ
อยากจะรู้จักอยากจะรู้แล้วคนนั้นใครอะไรเงี้ย
จริงๆมีมีทนายหลายท่านมากที่เขาพยายามติดต่อเข้ามาหาทั้งครอบครัวนะครับก็ตั้งแต่ไม่แพงจนแพงมากจนแพงสุดๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันมีหลายคนมากเราเราจะไม่เอ่ยถึงเขาดีกว่าเพราะว่าในวันเนี้ยถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบสิ้นลงแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ในความรู้สึกเราเรารู้สึกไงคะรู้สึกว่า
ผมมองว่ามันเป็นการที่เหมือนแบบมาฉวยโอกาสในวันที่เราแย่ คือการที่เรามีคดีความอะไม่ใช่เราคนเดียวที่ทุกข์อะครับทุกคนในครอบครัวทุกข์ไปด้วยหมดแล้วเขาก็ยังจะมาฉวยโอกาสในจุดเนี้ยทำให้แบบว่าเราเราเหมือนมาหลอกมาหลอกเราอะครับมัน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 ไม่ไม่โอเคครับ
ตอนนั้นคุณแม่คุณแม่ตัดสินใจยากไหมครับเราต้องมาปรึกษากับเราไหม
ไม่ยาก
ในการปฏิเสธ
ไม่ยาก ใช่เพราะว่าในการที่เราไปไปคุยกับเขานะเขาก็ไม่ได้มาดูข้อเท็จจริงในเรื่องของพฤติการต่างๆว่าจะสู้ได้มีความเกี่ยวพันมากน้อยเพียงใดเขาก็อาจจะเรียกค่า
ค่ะ
ค่าว่าความก่อนเลยซึ่งมันก็ดูว่ามันไม่ไม่ make sense ไม่สมเหตุผลครับ
ค่ะ
เรามองว่าเขามาเพื่อเงิน
ก็ส่วนมากคนที่เข้ามาในช่วงที่เราแย่ก็หวังผลประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ
อืม
ค่ะอ่ะขอถามถึงเรื่องที่ไปเจอเรซซิ่งอ่ะครั้ง
อืม
ครับผม
แรกที่เจอเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับในความรู้สึก
ครับโอ้มัน มันเหมือนเป็นมันมันปลดปล่อยจากทุกสิ่งทุกอย่างอะคือก่อนหน้าเนี้ยผมเคยได้มีโอกาสประกันตัวออกมาแล้วแต่เรารู้ว่ามันยังไม่จบเราอาจจะมีโอกาสต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกแต่ในวันเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจบสิ้นหมดแล้วอะแล้วเราคิดว่าแบบต่อไปเนี้ยเราไม่ต้องมีห่วงมีอะไรแล้วเราสามารถ
โมเมนต์แรก
plan อนาคตได้แล้วว่าเราจะใช้ชีวิตกับเขายังไงจะเติมเต็มเขายังไงให้ดีที่สุด
อืม
อืมตั้งแต่ออกมา
ครับ
ตอนเออ
มีมีวางแผนแบบจะจัดทริปไปเที่ยวกับน้องหรือยัง
ก็เบื้องต้นตอนนี้ก็วิดีโอคอลคุยกันเกือบทุกวันเพราะก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอเพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่หายป่วยแล้วก็ทางคุณแพทก็งานเยอะอยู่แล้ว
อา ครับ
ก็คุยร่วมกันว่าวันไหนที่ว่างบ้างว่างเวลาไหนบ้างแล้วก็เราก็จะใช้เวลาเนี้ยมามาเติมเต็มในส่วนที่มันขาดหายไป
ตอนเจอกันจูนกันติดไหมหรือยังไงมันยังไง
วันนั้นได้กอด อ่า
ก็ด้วยความที่ห่างกันไปนานนะครับก็ยังมีความเขินอายอยู่ใช่แล้วก็ต้องใช้เวลามามาทำให้เกิดความคุ้นเคยกับเขาซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ได้กอดลูกเป็นยังไงบ้างคะ
แล้ว
โอ้มันมันเป็นกอดที่แบบมันมันเต็มเติมเต็มมามันอบอุ่นอะครับ
อืม
ครับแล้วรู้สึกว่าน้องโตขึ้นกว่าเดิมที่เราเคยกอดอืม
อืม เคยเจอตอนแรก
โตกว่าเดิมมากเลยคือมันมันมันผ่านไปเร็วมากเลยจากที่เราคอยคอยประคบประหงมเขาคอยอุ้มคอยประคองคออะไรเงี้ยในวันเนี้ยเขาโตแบบว่าเราจะมาสูงเท่าผมแล้วอะโตแล้วก็เก่งฉลาดมาก
ๆอืม
อืม
ครับ
แล้วก็หล่อมากด้วย
โอ้ครับ
เราเป็นพ่อไหมคะ
ก็เขาก็ชมป๊าป๊าหล่อก็คือมาถ่ายรูปคู่กันก็เออก็เหมือนกันจริงๆ
อ๋อ วันนั้นได้คุยอะไรกับน้องเป็นพิเศษไหมคะ
ครับเพราะวันนั้นวันนั้นอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่ร่วมกันเยอะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างดึกแล้วเขาต้องไปเรียนต่อตอนเช้าครับก็เดี๋ยวก็วิดีโอคอลคุยกันตลอดว่าวันนี้ไปไปดัดผมมานะเดี๋ยววันนี้จะไปขี่ม้าอะไรเงี้ยครับก็ถ้ามีเวลาเนี่ยผมก็อยากจะใช้เวลาเนี่ยไปร่วมกับเขาด้วยจะได้ให้เกิดความสนิทสนมกันมากขึ้น
ค่ะ อืม
น้องได้มีโอกาสเล่นละครด้วยได้ดูบ้างหรือยัง
ครับ
ย้อนหลัง
เคยมีโอกาสได้เห็นผ่านๆตอนที่อยู่ข้างในเราก็เห็นโฆษณาเงี้ยเราก็อดยิ้มไม่ได้อะมันมันแบบ
อืม
มันน่ารักอะแล้วเรารู้สึกภูมิใจกับเขาอะครับ
อืม
อืม
วางแผนยังไงบ้างกับการที่จะแบบเลี้ยงดูเขาหลังจากนี้
เลี้ยงดูน้องหลังจากนี้
ก็อันดับแรกต้องดูก่อนว่าเขามีความชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับแล้วเราก็จะส่งเสริมเขาในทุกๆเรื่องอะก็คือเราเราจะมาเติมเต็มแต่ความสุขอย่างเดียวอะทำให้เขาแบบรู้สึกว่าชดเชยสิ่งช่วงเวลาที่เราขาดหายไปอะ
ค่ะ อืม
ครับเราก็จะทำในจุดเนี้ยให้ดีที่สุด
กับคำที่เราได้ยินว่าเรียกเขาเรียกเราว่าพ่อเรียกป๊าป๊ารู้สึกไงบ้างคำนี้ที่ไม่ได้ยินมานาน
ครับ ก็มันมันลูกชายคนเดียวของเรานะเราก็ภูมิใจอยู่แล้วอะเราเรามาในจุดเนี้ยด้วยความที่เป็นพ่อเนี่ยเราก็ เราก็เพิ่งจะเข้าใจหัวอกพ่อแม่ที่เขาเป็นห่วงเราอะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆไม่ได้มีอะไรหวังอื่นตอบแทนอะไรเลยครับ
ต้องมีข้อกำหนดอะไรไหมครับ เหมือนก่อนหน้าเนี้ย เหมือนตัวจะต้องมีกำหนดว่า น้องต้องมาอยู่กับพี่ อะไรอย่างเงี้ย ยังมีก ตกลงกันยังครับ ณ ตอนนี้
อ่า
อะไรเงี้ย
จุดนี้ยังไม่ได้คุยกันอย่างเป็นทางการครับก็คืออยากจะหาเวลาว่างมาคุยกันก่อนแต่ว่าไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาซีเรียสอะไรก็คือว่างเมื่อไหร่ก็คือเจอกันครับ
ครับ
อืมอ่ะขอ ขอคุยกัน
เอาเรื่องอะไรได้
อ่ะขอถามเรื่องนี้คุณพีได้ได้มีโอกาสเจอกันไหมคะ
ยังไม่ได้เจอแต่ว่าผมก็เห็นในในไลฟ์ในโซเชียลบ้างก็ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดูน่ารักดีนะเขาก็มีความที่คล้ายคลึงกันมีมีมีความที่แบบเออมาช่วยกันขายของอะไรเงี้ยผมมองว่าน่ารักดี
<chuckles>
อืม
ครับ
ได้เห็นข่าวบ้างไหมคะ เพราะตั้งแต่
ครับ
พอเราออกมา
ออกมาก็อ่ามีหลายๆกระแส
ครับ
บางคนก็ยัง cheer up ยัง
อืม
ยังชอบโมเมนต์เราอยู่
ก็ก็จริงๆก็ก็เข้าใจคนที่เขาแบบว่าเอ็นดูเราอะด้วยความที่เขาติดตามเรามาตลอดตั้งแต่ต้นน่ะตั้งแต่ที่ยังไม่ได้มีน้องเรซซิ่งเนี่ยเขาก็อาจจะมีความคาดหวังว่าอยากจะให้กลับมาเติมเต็มความเป็น
ครอบครัว
อ่าฉันครอบครัวสามีภรรยากันแต่ว่าในจุดเนี้ยเราเราคุยกันชัดเจนแล้วว่าเราจะเป็นพ่อแม่ลูกต่อกันแต่มันไม่ได้มีอุปสรรคหรือปัญหาใดในการที่เราจะมาเลี้ยงดูเลยเราก็จะช่วยกันทำให้มีความสุขมากที่สุด
ค่ะ อืมคือเรียกว่าเป็นแค่พ่อแม่ไม่มีโอกาส
ครับ
return ละ
ก็ในวันในในเรื่องเนี้ยเราคุยกันตกลงกันไปตั้งแต่แรกแล้วครับ
อืม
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 ไม่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทางแพทก็เหมือนกับ move on แล้วมีคนข้างกายแล้วด้วยหรือเปล่าคะเราก็เลย
ครับ ครับก็จริงๆผมมองว่าไม่ว่าจะคุณพีหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขาสามารถเข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับคุณแพทได้เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมเนี่ยไม่มีโอกาสได้ที่จะมาเติมเต็มความสุขให้เขาชีวิตคนเราอ่ะมันมีเวลาอยู่ไม่นานหรอก
ค่ะ
เขาทุกคนนะก็อยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุขถ้าวันเนี้ยมีใครสักคนที่ทำให้เขามีความสุขได้ให้หายเหนื่อยจากการทำงานเนี่ยผมก็ยินดีกับเขาด้วย
อืม
ครับ
อืม
แสดงว่าคนที่เชียร์คนที่อะไรเราก็อยากให้เขาเข้าใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ก็สุดท้ายแล้วก็แทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรก็ความเป็นพ่อแม่ลูกมันตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว
ว่า อืม
ครับ
โอเคไหม
เอาวันนี้
อ่า
วันนี้ไปแจ้งความมา
อ๋อ
อ่าไปมาเมื่อวานครับ
เอาไปมาเมื่อวาน
ใช่
ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
ก็มีตั้งแต่ออกมาเนี่ยก็มีคนหลายคนเขาทักมาเตือนเราว่าเอ๊ะอันนี้เป็น Facebook จริงหรือเปล่าหรือปลอมเพราะว่านำภาพและชื่อของผมเนี่ยไป ทำการโฆษณาชักชวนคนเล่นการพนัน
อืม
ซึ่งหลายคนก็เข้าใจผิดเยอะมากด้วยเพราะว่าไลค์ในเพจปลอมเนี่ยเยอะกว่าของจริงอีกบางบางโพสต์เนี่ยเขาก็ก๊อปปี้รูปไปใช้กันก็ไลค์เป็นแสนเลยนะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งผมก็ยังยังมึนๆงงๆยังไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่ก็เลยเบื้องต้นก็เลยเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนว่าหากวันหนึ่งมีผู้ได้รับความเสียหายเดือดร้อนเนี่ยว่าเราไม่ใช่เรานะเรา
อืม
อืม
ยืนยันเจตนาไว้ก่อน
จริงๆมีมีคนโดนไปไหม
เอ่อก็มันมันเอารูปเราไปใช้คือเราโพสต์อะไรปุ๊บเขาก็จะโพสต์ต่อเลยแล้วก็มีการชักชวนการพนันต่อซึ่งผู้เสียหายตอนนี้ยังยังไม่ได้มีการแจ้งเข้ามาแต่ว่าเฟซปลอมเนี่ยเขาสมัครสำรองไว้เป็นสิบอันเลย ถ้าอันนึงเด้งปุ๊บอันที่สองก็จะโผล่ขึ้นมาต่อเลย
อ๋อใช่
อืมแล้วก็ไปดู
ใช่ครับ
เราไปเช็คไปดูอ๋อ
เขาบล็อกผม เออเข้าไปดูไม่ได้คือบางทีก็แบบแอบอิจฉานะเอ้ยเราก็อยากโพสต์เล่นเหมือนมันบ้างเนี่ยแต่เราก็ยังไม่มีโอกาสเนี่ยก็เลยเออมันเอาไปเล่นจนคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเฟซจริงไปแล้ว
เออ เออไม่อยากชี้แจงอะไรไหมอะเออ
โกรธไหมคะว่าแบบโกรธเขาไหมเขาแบบเหมือนมาซ้ำเติมเราเราเพิ่งได้ชีวิตใหม่กลับมาอะไรเงี้ยค่ะ
มันมันไม่น่ารักอ่ะแล้วเราก็เพิ่งจะหลุดพ้นคดีมาแล้วก็เอาเราไปแอบอ้างชักชวนเล่นการพนันอย่างเงี้ยมันมันเป็นการกระทำที่ไม่สมควรครับก็สำหรับใครที่ที่เข้าไปดูเนี่ยก็ก็ลองแยกแยกดูก่อนว่าอันไหนของจริงของปลอม
อืม
ของจริงผมก็จะใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงภาษาอังกฤษเลยไอ้ส่วนที่เขียนว่าเบนซ์เรซซิ่งทั้งหลายแหล่เนี่ยปลอมหมด
อืม อืม
อืมกลัวคนเข้าใจผิดไหมว่าเป็นเรา
ครับ เขาด่ากันเยอะแล้วเขาบอกว่าออกมาก็เอาเลยเหรออะไรเงี้ย
อ่
เออ
ครับ
า
อยากชี้แจงอะไรไหมอยากบอกอะไรไหมว่าไม่ใช่เรา
ก็เนี่ยเลยก็คือบอกว่าเฟซทั้งหลายที่เห็นว่าชื่อเบนซ์เรซซิ่งเนี่ยถ้าเป็นรูปผมเอยขี่มอเตอร์ไซค์เอยเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นแอบอ้างของปลอมของผมเองก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ
ยืนยัน อืม
ที่เป็นแล้วอีกอันหนึ่งคือที่เราจะมีโอกาสฟ้องกลับไหมฮะกับ กรณีนั้นเลยที่เราแบบ
มันได้
เอ่อในในประเด็นนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ตัดทิ้งไปแต่ว่าต้องปรึกษาทางทีมกฎหมายก่อน
เออเสียเวลาไป
ค่ะ
ว่าว่าผลกระทบที่จะตามมาเนี่ยมันมันมันจะมีอะไรบ้างครับก็ก็ตอนวันนี้ก็ยังให้คำตอบไม่ได้ก็ขอไปไปปรึกษาถึงผลกระทบก่อน
อืม
ครับ
อืมโอเคไหมขอบคุณนะคะ
โอเคนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรง
อินเสิร์ตเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
มองไปทั่วๆเลยค่ะ